Super Robot Wars Neo คำว่า Neo ซึ่งหมายถึงใหม่ เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของ Super Robot Wars ด้วยการเปลี่ยนโฉมแบบรื้อระบบหลักทั้งยวง interface ใหม่ ฉากแผนที่ 3D แบบใหม่ การต่อสู้แบบใหม่ และการเคลื่อนที่แบบใหม่
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วจะมาพูดถึง Super Robot Wars Neo ค่ะ วันวางตลาด 29 ตุลาคม 2009 บน Nintendo Wii Series Other Standalone เหมือนเป็นธรรมเนียมนะคะที่ Super Robot Wars เนี่ยจะต้องมีลงให้เครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของ Nintendo ค่ะ หลังจากหมดยุค GC ก็เข้าสู่ยุค V กับ Super Robot Wars Neo ค่ะ Neo เนี่ยก็มีความหมายถึงใหม่นั่นเองค่ะ Story จากศักราชแห่งสงครามที่เกิดขึ้นมานับไม่ถ้วน เข้าสู่ช่วงเวลาที่มนุษย์แปรรูปพลังงานได้สำเร็จ โลกเริ่มเข้าสู่ความสงบและสมบูรณ์ การเริ่มต้นศักราชใหม่จึงเริ่มขึ้น ที่เรียกว่า Future Century FC แต่การแข่งแย่งก็ยังคงก่อให้เกิดสงคราม FC 57 มาชินก้าปราบปรามการลุกลานของดร.เฮล FC 59 การลุกขึ้นของจักรวรรดิดิมิเคเน่แต่ก็ถูกจัดการด้วยกลุ่มซูเปอร์โรบอท FC 61 เหตุการณ์เดวิลกันดั้มแทรกแซงทั่วทั้งโลก และปัจจุบัน FC 61 โลกเริ่มไม่มีเสถียรภาพ และต้องเริ่มรับมือกับสงครามครั้งใหม่ Character อินาบะ คาเครุ นักเรียนมัธยมปีที่ 3 แห่งชมรมกรีฑา เขามีความสามารถทางกายภาพที่โดดเด่น มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่หัวไม่ค่อยดี คาเครุอยู่กับน้องชาย เขาถึงพยายามทำตัวเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้อง ความฝันคือการเป็นนักวิ่ง
決意の轟
คาเครุเข้ามามีส่วนพัวพันในสงครามครั้งนี้เนื่องจากการตามหาน้องชายที่หายตัวไป เขาค้นพบซิกซานและใช้มันต่อสู้เพื่อปกป้องโลก พร้อมกับการตามหาน้องชาย นักบินประจำยูนิตซิกซาน รีวิว Super Robot Wars Neo คำว่า Neo ซึ่งหมายถึงใหม่ เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของ Super Robot Wars ด้วยการเปลี่ยนโฉมแบบรื้อระบบหลักทั้งยวง interface ใหม่ ฉากแผนที่ 3D แบบใหม่ การต่อสู้แบบใหม่ และการเคลื่อนที่แบบใหม่ ในส่วนของ interface และฉากสนาม จะเป็นมุมมอง 3D ที่ปรับองศาการมองได้เกือบ 360 องศา และการเคลื่อนที่ของยูนิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม ที่เคยเป็นเดินเป็นตาราง ก็ถูกเปลี่ยนเป็นเดินตามระยะของรัศมีวงกลม ระยะการโจมตีก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของรัศมีไปด้วย ส่วนนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนัก อาจเป็นเพราะเคยชินกับการเดินตารางมากกว่า ยูนิตลับมีจำนวนน้อยแค่ 3 ตัว แล้วก็สามารถได้เองด้วยการเล่นรอบ 2 ซีรีส์ที่นำมาใช้ในภาคนี้ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนเด็กช่วงยุคทศวรรษที่ 90 เกือบทั้งหมด ทำให้ยูนิตเหมือนเป็นไปในทิศทางเดียว และกันดั้มที่เข้ามามีส่วนร่วมกับมีภาค G เพียงภาคเดียว และจำนวนซีรีส์ที่มีส่วนร่วมก็มีน้อยเกินไป การเปลี่ยนแปลงให้เป็นใหม่ที่สู้กับของเก่าไม่ได้เลย ยูนิตหลายตัวที่ถูกใช้ในภาคนี้จะมีอีกทีบน XO แล้วก็หายจ้อยไปเลยค่ะ จำนวนฉาก 41 ฉาก จำนวนซีรีส์ 15 ซีรีส์ ความยาก 7 เต็ม 10 ความสนุกให้ 6 เต็ม 10 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ